แล้วนั่นป้ายเตือนเรื่องแมงกะพรุนนี่นะ สวยแล้วดีเจ
โอ้ย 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 โดนอะไรเนี่ย
แถวนี้นี่ปูเสฉวนเยอะเลยนะเนี่ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโดนอะไรเนี่ยเฮ้ย นี่มันแมงกะพรุนนี่นะโอ้ย ขึ้นก่อน เรามาดูวิธีเอาตัวรอดจากพิษแมงกะพรุนกัน อ้าววันนี้พ่อพาน้องดีเจมาเที่ยวที่หาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลานะ เนี่ยชายหาดมันสวยเห็นไหม
เห็นครับ
เหมือนเมืองนอกเลยไปไปเดินดูดีกว่าอ่า
โหพ่อครับผมอยากเล่นน้ำทะเลจังเลยครับ
เออพ่อไม่ได้พาชุดมาเปลี่ยนนะสิลูก เออ
อ๋อ
เอางี้ได้ไหม
ครับ
จุ่มแค่ขาได้ไหม
ได้ครับ
อ่าโอเคไปไปไปเดี๋ยวพ่อนั่งดูแถวนี้ไป ไปเราไปเดินเล่นกันดีกว่า
อืม เขาปักธงแดงทำไมเนี่ย คลื่นก็ไม่ได้แรง อืม ปกติเขาจะติดธงแดงเฉพาะคลื่นแรงนี่นา คงไม่เป็นไรหรอก ว้าว ไม่ได้สัมผัสน้ำทะเลมานาน
พ่อพาน้องมาริมทะเลโอ้ยสายเข้า พี่ดีเจไปไหนเนี่ยเล่นน้ำแถวไหนเนี่ยเฮ้ย นั่นมันธงแดงนี่นะเขาลืมเก็บป้ายหรือเปล่า ไปอ่านหน่อยสิ เฮ้ย ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้ ใช่เฮ้ย แล้วนั่นป้ายเตือนเรื่องแมงกะพรุนนี่นะ หรือว่า ธงแดง บอกว่าห้ามเล่นน้ำเพราะมีแมงกะพรุนเนี่ย สวยแล้วดีเจ
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 รองเท้าใครเนี่ย โอ้ย เจ็บ คันคันเจ็บเจ็บเหมือนโดนอะไร โอ้ย โดนอะไรเนี่ยทำไมแสบจัง โอ้ โอ้ ต้องไปหาพ่อก่อน โอ้ย แสบจังเลยไม่ไหวแล้วไปหาพ่อดีกว่า โอ้
เอ้า
ผมเจ็บแสบแสบ
น้องดีเจ เป็นอะไรอะลูก
แสบแสบครับ ไม่รู้โดนอะไร
โหแมงกะพรุนแน่เลย
โอ้ย โอ้ย
อ่ะเนี่ย ใช้เจลแอลกอฮอล์เอาเร็วราดแล้วก็หนูลูบนะ
ครับ
เอาลูบไปลูบไปเร็วเออให้มันระบายมันยังคงแสบๆอยู่นะแต่เดี๋ยวสักพักก็จะดีขึ้น
ครับ
เออเนี่ยแหละเฮ้ย พ่อก็ไม่ทันได้ดูน้องดีเจจำไว้นะครับคราวหลังถ้าเห็นธงแดงปักอยู่ริมชายหาดเนี่ย
ครับ
ห้ามมาเล่นเด็ดขาดเข้าใจไหมไม่ว่าในกรณีใดๆเราอย่าเดาไปเองนะครับว่าเขาปักธงแดงเขาลืมเก็บหรือว่าอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อตามคำสั่งที่เขาบอกนะเข้าใจไหม
ครับ ครับ โอ้ยผมก็นึกว่าลงเล่นได้ นึกว่าเขาลืมอะครับ
เออ นั่นแหละอ่ะไปไปไปกลับบ้านดีกว่าไปคราวหลังเนี่ยไปที่ไหนก็อย่าลืมปฏิบัติตามกฎเขาอย่างเคร่งครัดนะ
ครับ
ทุกคนครับนี่คือละครสอนใจที่เราทำมานะครับน้องดีเจไม่ได้โดนแมงกะพรุนจริงๆแต่ที่เนี่ยป้ายเตือนจริงๆของจริงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นป้ายเตือนอย่างเงี้ยอย่าฝ่าฝืนนะครับ
ใช่ค่ะ อา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าการแก้พิษแมงกะพรุนเบื้องต้นนะคะ
อันตรายมาเยอะแล้ว
ให้ใช้แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
ราดลงบริเวณที่แบบโดนแมงกะพรุน
อันนี้เป็นความรู้ตอนที่น้องดีเจโดนแมงกะพรุนที่เนี่ย
ใช่ คราวที่แล้วอะ
แล้วแม่ค้าเขา
เขาเอา
เขาเขาบอกเขาเอาแอลกอฮอล์มาให้เออมันก็ช่วยได้เหมือนน้ำส้มสายชูจริง
แอลกอฮอล์ราดใช่ อา มัน มันก็ช่วยบรรเทาได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าต้องทาเรื่อย
ใช่
ๆนะคะ
ทาเรื่อยๆนะครับโอเควันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
อืม บ๊ายบา
น้องตื่นเต้นกับน้ำทะเลมากเลยอ่ะ
ย เล่นไม่ได้
น้องอยากเล่นอ่ะน้องอยากเล่นแม่แม่แม่ วันนี้บรรยากาศดีจริงๆเลยเราก็ได้ขับรถมาที่ทะเล ซึ่งช่วงนี้เนี่ยนะมันไม่มีคนเล่นเลยทั้งๆที่น้ำก็สวยแบบเนี้ยก็เสร็จเราเลยสิอ่ะลงทะเลเลยละกัน นี่ เฮ้ยน้ำทะเลสวยๆอย่างเงี้ยสงบสงบอย่างเงี้ยทำไมไม่มีใครมาเล่นนะเนี่ยอ่ะแต่ไม่เป็นไรดีละจะได้สงบสงบจะได้แหกปากให้เต็มที่เลย นี่ อ่าโอเค ถอดรองเท้าก่อน ว้าวน้ำทะเลสวยงาม ไหนดูสิ มีปูมีปลาไหมเนี่ย โอ้แถวนี้นี่ปูเสฉวนเยอะเลยนะเนี่ยโอ้ย อุ้ย โอ้ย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 แสบอ่ะโอ้ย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 เจ็บขาโดนอะไรเนี่ยเฮ้ย นี่มันแมงกะพรุนนี่นะโอ้ย ขึ้นก่อนโอ้ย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 ทุกคนครับถ้ามาทะเลแล้วโดนพิษแมงกะพรุนอย่างเนี้ยเรามาดูวิธีเอาตัวรอดจากพิษแมงกะพรุนกัน หนึ่งให้รีบขึ้นจากน้ำแล้วรีบล้างแผลด้วยน้ำทะเลโอ้ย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  โอ้ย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 สอง ห้ามเอามือไปถูแผลเด็ดขาดเพราะมันอาจจะทำให้พิษแมงกะพรุนโดนที่มือของเราด้วยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบจังเลย แล้วก็สามห้ามล้างด้วยน้ำเปล่าเด็ดขาดนะครับเพราะมันอาจจะทำให้พิษของแมงกะพรุนเนี่ยขยายวงกว้างขึ้นทำให้เราเจ็บมากยิ่งขึ้นนะครับโอ้ยโอ้ยขึ้นจากน้ำทะเลโอ้ยโอ้ย โอ้ย สามวิธีแล้วต่อไปวิธีที่สี่นะครับรีบไปหาน้ำส้มสายชูมาล้างแผลให้ได้อย่างน้อยสามสิบวิไปดีกว่าไปไปซื้อน้ำส้มสายชู ซื้อน้ำส้มสายชูมาแล้วแต่ที่สำคัญก็คือต้องซื้อน้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับถึงจะเอามาราดแผลได้ต้องราดอย่างน้อยสามสิบวินะครับอ๋อ อ๋อ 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 อีกหนึ่งวิธีก็คือเอาผักบุ้งทะเลมาขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็ราดน้ำส้มสายชูลงไปโปะที่แผลนะครับเอาล่ะ นี่ไงผักบุ้งทะเลอ่า อ่ายาแก้พิษมันอยู่ตรงนี้เอามาขยี้นะครับ อ่า นี่ อ่าขยี้อย่างนี้นะอ่า อ่า แล้วก็ราดน้ำส้มสายชูให้ชุ่มๆ อย่างนี้เลยนะครับ เอาโปะที่แผลที่โดนพิษแมงกะพรุนนะครับอ่าโอเค อ๋อ อ๋อ และถ้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วยังมีอาการแน่นหน้าอกหายใจติดขัดหรือมีอาการรุนแรงอื่นๆให้รีบไปที่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่าเราอาจจะเกิดอาการแพ้จนอันตรายต่อชีวิตได้นะครับและนี่ก็คือวิธีเอาตัวรอดเมื่อเจอพิษแมงกะพรุนนะครับช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนนะครับทะเลจะมีแมงกะพรุนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นทุกที่เนี่ยจะมีป้ายเตือนอยู่ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์และสาระกับทุกคนนะครับถ้ามีประโยชน์และสาระแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับ Channel คิดดีทีวีให้กับเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย